สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน อันนี้ดอกอะไรไม่รู้นะเพื่อนๆนะ แต่สวยจ้ะนะ จอยไม่รู้จักชื่อเขาหรอกจ้ะ มันมีสองดอกสามดอกมันโดนตัวทากกัดกินไง อันนี้รู้อยู่ดอกไอ้นี่ ดอกโบตันจ้ะ จอยจะพาทุกคนออกนอกบ้านเพื่อนๆ ไปสวนสักหน่อยวันนี้ ช่วงนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆจ้ะนะ ไปจ้ะ ไปสวนกัน จอยก็มาถึงสวนแล้วจ้ะนะจ้ะเอาตะข่ายมาคุมไอ้กูดเบอร์รี่เพื่อนๆ เพราะว่าจอยได้ถากถางหญ้าไปเนาะกูดเบอร์รี่จอยมันก็จะมองเห็นลูก ลูกอะเพื่อนๆดูดิเนี่ย มันจะมองเห็นลูกเต็มไปหมดทีเนี้ยนกมันก็จะมากินนะจ๊ะนะ เพราะว่านกมันชอบนะไอ้กูดเบอร์รี่เนี่ย จอยก็จะเอาตะข่ายคุมจ้ะ เตรียมตะข่ายมาละ ตะข่ายคุมไปเลย นี่คุมไม่ได้จ้ะเกลี้ยงดิเออคุมไป เพราะว่าจอยไม่มาทำเป็นแบบว่าลูกวงสี่เหลี่ยมนะเพื่อนๆนะ เพราะว่ากูดเบอร์รี่อ่ะต้นมันขยายใหญ่ทุกปี คุมแบบนี้จ้ะ นกมันก็เข้าไปกินไม่ได้ละ อย่างนี้เอา คุมเอาไว้แบบนี้จ้ะ ถ้าไม่คุมนี่ไม่เหลือเพื่อนๆเดี๋ยวจอยก็จะไปคุมตรงฝั่งนู้นด้วย จอยก็คุมแล้วจ้ะนะ คุมเสร็จแล้ว จอยก็ได้ถากถางฝั่งนี้จ้ะเพื่อนๆ ถากถางเดี๋ยวรอให้หญ้าแห้งจอยก็จะขนไปทิ้งนะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้หญ้ามันแห้งให้มันเหี่ยวก่อนจ้ะ ให้มันตายก่อนนะ อันนี้ก็จอยก็ถากถางจ้ะ ราสเบอร์รี่จอยกำลังออกลูกเพื่อนๆเนี่ยนะออกดอกออกลูกเนี่ยถากถางที่กองกองนี่คือหญ้าที่จอยถางจ้ะวันนี้ เพราะว่าจอยจะมาถางให้เตียนหมดวันเดียวไม่ได้จ้ะเพราะว่าจอยต้องกลับไปทำงานเนาะเดี๋ยวตอนบ่ายจอยก็เข้างานตอนเช้าจอยก็มารดน้ำผัก แล้วก็มา ดายหญ้านิดๆหน่อยๆจ้ะ พอให้มันเตียนๆหน่อยอะจ้ะเนาะ นี่จอยก็คุมในสไตล์ของจอยอย่างเงี้ยจ้ะนะไม่ทำอะไรแบบเป็นครอบอะจ้ะเพราะว่าต้นกูดเบอรี่ของจอยมันโต มันขยายต้นขึ้นทุกปี มันไม่ใช่ว่าต้นเล็กๆ แบบที่จะเอามาครอบเหมือนทุกปีทุกปีได้จ้ะนะ อันนี้ก็ ราสเบอร์รี่พันธุ์สีเหลือง ก็เริ่มงามจ้ะนะเริ่มงามเริ่มติดดอกออกลูกแล้วเนี่ยนี่ติดดอกแล้วเนี่ย อันนี้วันนี้ผลไม้นะถ่ายให้ดูผลไม้ เนี่ย รูบาบของจอยกอนนี้ก็เพิ่งรดน้ำไปเมื่อกี้นี่ ไอ้ต้นนี้จอยไม่คุมนะเพื่อนๆนะ มันจะกินก็ปล่อยมันกินไป เพราะว่า มันเขาเรียกอะไรมันมีขนนะเพื่อนๆมันระคายคอจอยบางทีอะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆจอยก็กินจ้ะเดี๋ยววันหลังจอยจะมา ทำตรงนี้ อาจจะเป็นวันหยุดอะจ้ะนะมาถากถางตรงนี้ แล้วก็เอาหญ้าไปกองกองไว้ตรงข้างบนนู้นนะจ๊ะ อันนี้ก็ถากถางเสร็จไปละนะ ต้นราสเบอร์รี่ เนี่ย พันธุ์สีแดง วันหลังก็จะเอากรรไกรมาเล็มๆหญ้าที่ว่าสวนข้างๆมันเลื้อยเข้ามาจ้ะมาแทงเข้ามา จอยก็จะเอากรรไกรตัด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 ทุกปีเพื่อนๆ อันนี้ก็ถากถางละ ก็เอาตะข่ายดำมาคุมจ้ะนะ มาคุมไม่ให้นกมันไปกิน ถึงกินมันก็กินได้ไม่เยอะ เท่ากับตอนที่เราไม่คุมไงเพื่อนๆนะ เนี่ย แต่ว่าอย่างเงี้ยนกมันก็กระเสือกกระสนเข้าไปนะเพื่อนๆนะกระเสือกกระสนแบบ พยายามแบบเข้าไปอะจ้ะไอ้ตรงไหนที่เขาให้มันกินมันไม่ไปกินนะมันจะกินแต่ตรงที่ว่าเขาคุมมาจ้ะส่วนใหญ่นกมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ตรงนี้จอยก็จะถากถางจ้ะ เอาหญ้าออกจากต้นดอกไม้จอย นี่จอยก็เอาออกได้ ประมาณนึงแล้วจ้ะตรงนี้นี่ นี่ สวยนะดอกไอเนี่ยสวยๆดอกชฎา ที่นี่เขาเรียกดอก รูบิน ดอกรูบินเนาะ robin flower นั่นก็ดอกพวกดอก ที่มันขึ้นเองอะจ้ะแต่ว่าตาม garden center เขาก็ขายนะเพื่อนๆนะดอกไม้ชนิดนี้ ตรงนู้นจอยก็แค่จะเอาเข้าไปเอาหญ้าออก แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นดอกไม้ป่าจ้ะตรงนู้นเนาะถ้าไอ้ดอกไอ้ตรงเนี้ย มันแห้งจอยจะไปหว่านหว่านไว้ตรงนั้นให้มันเป็นซุ้มดอกไม้ป่าจ้ะ นะ อันนี้ก็ดอกไอ้ต้นนี้มาไว้กันเพลี้ยเขียวๆจ้ะ ผักจอยก็มะเขือตายเยอะจ้ะเพื่อนๆตายเยอะมาก แต่ก็ปล่อยมันจ้ะ เหลือกินเท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นนี่ มารดน้ำจ้ะเพราะว่าอากาศเริ่มแดดร้อนแล้วเพื่อนๆแต่กลางคืนหนาวอยู่ไง นี่ อันนี้ก็คือไม่ใช่ต้นหญ้านะที่เห็นเนี่ย อันนี้ก็ต้นดอกเดซี่จ้ะเนี่ยถ้าเขาปลูกถ้ามันมีเยอะๆมันจะสวยมากเพื่อนๆนะถ้ามันเป็นอะไรนะเป็น ถ้ามันเกิดเป็นกลุ่มๆอะจ้ะมันจะสวยมาก จอยถึงบอกว่าให้ดอกหญ้ามันร่วงๆแถวเนี้ยมันจะงามจ้ะ นี่เห็นไหมขนาดดอกหญ้า มันยังสวยเลยเห็นไหมเนี่ยดอกหญ้าขึ้นมาคล้ายๆดอกอะไรบ้านเรานะบ้านเราเนี่ยมันจะมีดอกสีม่วงๆแล้วสีขาวๆดอกอย่างเงี้ย ชื่ออะไรเดี๋ยวที่เราชอบเอาไปทำวันไหว้ครูจ้ะ เนี่ยจ้ะซุ้มนี้ ก็จะประมาณนี้จ้ะ ก็เตียนขึ้นมาหน่อยแล้วจ้ะวันนี้ เดี๋ยวก็จะกลับไปทำงาน นี่กับฟักทองจ้ะ รดน้ำละ ฟักทองอังกฤษนี่แหละจ้ะปลูกไว้ต้นโตๆนั่นนะต้นอาร์ติโชกนะเพื่อนๆนะ เขาจะกินดอกดอกเขาก็จะคล้ายๆพวก ไอ้หัวปีจ้ะนะคล้ายๆหัวปี เอามาต้ม บางทีก็เอามาอบโรยเกลือแล้วก็น้ำมัน olive oil จ้ะนะน้ำมันมะกอก ราดอร่อยดี ส่วนนี่ก็ดินเดี๋ยวจอยก็ จะหาอะไรมาปลูกเอา ตากให้แห้งก่อนเพราะว่ามันมีหนอนขาวๆไงคะน้าในนี้ก็งามจ้ะเนี่ยที่แรกนึกว่ามันจะไม่งามเพื่อนๆแต่ว่าปลูกอะไรในเนี้ยมันไม่ค่อยรอดอ่ะมันเจอพวกตัวทากกินหมดอ่ะจ้ะนะดู นี่ตะคะน้า นี่ ตัวทอดตัวทากตัวหนอนนะจ๊ะนะ ทำแปลงๆเอาไว้อย่างนี้ คุมเอาไว้เดี๋ยวนกมันมากิน อันนี้ก็ขึ้นช่ายไทยจ้ะนะขึ้นช่ายไทย เมล็ดเขาร่วงมันก็จะงอกกลับมากินได้ทุกปีอย่างที่จอยบอกจ้ะ นี่คาวตองจอยเนี่ยฮะ งามมากเลย เห็นไหมคาวตองกุ้ยช่าย แล้วก็ขึ้นช่ายไทยจ้ะเนี่ย ไปจะพาไปดูไอ้นี่จอยก็ตะข่ายคุมสองซ้อนเลยเพื่อนๆนกมันก็ยังพยายามบินมานะ เนี่ย เห็นไหม ดกมากลูกเริ่มโตแล้วจ้ะ ปีนี้ดกจริงๆเพื่อนๆ แต่ถ้ามันตกไอ้ดกมันก็ยังมีสิทธิ์ร่วงนะลูกมันอะ แต่ดกมากจ้ะปีนี้เชอรี่ เนี่ย ลูกเขา พยายามไม่ให้นกมัน เข้ามากินนะจ้ะ อาจจะซื้อมาอีกชั้นหนึ่งมันได้จิกไม่ได้ เห็นไหมดก นี่จ้ะ จอยก็คุมเอาไว้อย่างนี้ พยายามไม่ให้นกมันเข้าไปถึงไง ถ้านกมันเข้าไปถึงมันก็ จิกกินหมดอะจ้ะ แค่นี้มันก็ยังบินแบบ พยายามแบบตะเกียกตะกายเข้ามาจะกินอยู่แล้วเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวจะเอาตะข่ายดึง เอาเชือกดึงไม่ให้มัน ใกล้กับตะข่ายมากมายเดี๋ยวมันจิกกินเชอรี่จอยจ้ะนี่เชอรี่ นี่ลูกเขา ดกอยู่จ้ะ ใต้ใบเนี่ย จะคุมไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวจอยจะถ่ายตรงนี้ให้ดู พาไปดูดอกอีก ดอกไอ้เดซี่อีกเพื่อนๆ นี่มะเขือจอยเนี่ยมันเหี่ยว จอยเปลี่ยนดินจ้ะ เพราะว่าดินจอยมันมีหนอนเนาะ ถ้าไม่เปลี่ยนมันก็จะตายจ้ะ เลยลองเปลี่ยนดู ถ้าเปลี่ยนมันรอดก็รอดจ้ะ มันไม่รอดก็กินเท่าที่มันรอด <coughs> นี่ สตรอเบอรี่จอยสุกแล้วนะ จะบอกไว้ให้เนี่ย เห็นไหม สตรอเบอรี่สุกแล้ว สตรอเบอรี่นะ ลูกสตรอเบอรี่จอยจ้ะ ไม่งามหรอก ผักบุ้งจอยก็ไม่เห็นมันจะขึ้นอีกเลย นี่ ไม่รู้จะรอดไม่รอดจ้ะ มะเขือส้นที่ซื้อเข้ามาห้าต้น มะเขือเปราะ ไอ้หยาดทิพย์ มะเขือคางกบจอยดูสิ ใบมันเหี่ยว จอยลองเอามาปลูกใหม่ดูเพื่อนๆนะ เนี่ยเอามาปลูก เอาเปลี่ยนดินน่ะนะ พูดถึงนะ จอยเอาดินมาเปลี่ยน เผื่อมันจะรอดจ้ะ นี่ ไม่ลองก็ไม่รู้จ้ะ นะ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็งามเอางามเอาเลยจ้ะนี่ นี่ ผักชีใบเลื่อย นี่มะเขือยาวจ้ะ นี่มะเขือยาว ก็ใบแมงลักโหระพาจ้ะ ปลูกยากปีนี้เพื่อนๆ นะ ปลูกยาก ปลูกอะไรก็ยาก รดน้ำไป นี่จ้ะ พอมาโซนนี้ก็ขึ้นฉ่ายนั่นแหละ กุ้ยช่าย ขึ้นฉ่าย ผักชีจ้ะเนี่ย บรรดาผักชี อันนั้นก็ผักเสี้ยนฝรั่ง นี่ไงที่ดอกเดซี่ ที่จอยจะให้ดูนี่ นี่จ้ะ สวยด้วยนะ นี่ สวยดีนะเพื่อนๆเนาะ ดอกเดซี่ เนี่ยจ้ะ ดอกเหลืองๆก็ดอกหญ้า มันเป็นไอ้วัชพืชจ้ะ มันชื่อดอกบัตเตอร์คัพนะ เดซี่นี่ก็วัชพืช แต่ถ้ามันเยอะๆมันก็สวยดีจ้ะ นี่แหละจ้ะ สวนของจอยวันนี้ก็ประมาณนี้ บลูเบอร์รี่ นี่ไงตะข่ายจะคลุมบลูเบอร์รี่เนี่ย อันนี้บลูเบอร์รี่จ้ะ เดี๋ยวจอยจะคลุมก่อนกลับบ้านเนาะ เนี่ยจ้ะ ก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ โอเค ยังไงจอยก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเพื่อน ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย